เริ่มตำครกแรกครับ
ตำโคกแรกครับตำโคกแรก
ครกแรกแหกหมาน
มะเขือเทศนะคะอันนี้มะเขือเทศนะคะ
ครับ
อันนี้มะเขือเทศ อันนี้มะกอกใส่ลงไปเพื่อความนัว
ครับ อืม
เพื่อความนัวนะคะ อันนี้ มะนาว
กรีนเลมอน
เลมอนค่ะเลมอนกรีน
อา น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
อันนี้ผู้ช่วยนะคะ
น้ำปลาร้า
อันนี้น้ำปลาร้าของเราค่ะ
ครับผม
มะนาวมะกอก
อา อา
ส้มตำค่ะแล้วตัวนี้ค่ะไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าสูตรเด็ดของเราค่ะอันนี้เลย่ค่ะ
ครับ โอ้ นี นี่
ขนมจีนก็มีค่ะอันนี้
ครับ
วิธีนี้ได้แล้ว
แล้วก็อันนี้ก็มีค่ะ เรากำลังจะแกะนะคะ แต่เราแกะไม่ได้เลย
อันนี้นะคะ น้ำปลาร้าของเราสูตรเด็ด
ร้อนๆเลยค่ะบีบได้เลยครับ
พูดแท็กซี่กับบอเพิ่นไป
อืม ครกแรกตำ ขึ้น
ตำป่าค่ะวันนี้
ตำป่าตำซัวลงไปน้ำตาลนะคะนิดหน่อย
ยั่วๆจุกๆค่ะ
ชื่อรถเหรอ
ยั่วๆเลยค่ะ
โอ้ยน้ำลายแตก
ส่งแถวน้ำลายแตก
เฮ้ยน้ำลายไหลแล้วครับพี่น้อง
น้ำลายแตก
ปูปลาร้าปูปลาร้า ปลาร้า
ปลาร้านะครับปลาร้าอยู่ใน
ในไห
มี
ไห
จากไหเลยครับอื้อ
ปูด้วยค่ะ
ของแซ่บของนัว มาแล้วครับส้มตำนำกัน มื้อนี้พี่ก็มีไก่ทอดครับฝั่งนี้ข้างกัน
ไก่ทอดครับไก่ทอด
ปีก ไก่บน
ถ่ายสิถ่ายสิเธอถ่ายเลยเดี๋ยวฉันถ่ายให้เอากล้องเธอมา
ได้ไปครับได้หน้าตาได้ไปครับโอ้ครกใหญ่ๆ เอาบุญนำกันครับพี่น้องโรงทาน
ครับเอาบุญน้ำกัน
บรรยากาศก็เริ่มมาต่อคิวแล้วครับ น้อยก็ใส่บาตรเอาไปใส่ <coughs> อาหารถวายพระตอนเช้าครกแรก มักสูตรพิเศษครับสูตรพิเศษนี่ แซ่บแน่นอนครับ
ไม่ใช่ใบเธอนะ
ปรุงปรุงปรุง ซิมซิมปรุงปรุง ได้แล้วก็ตักแต่ว่าทีนี้ ขาดบ่ได้ครับน้ำปลาร้า นัวเกินร้อย101ครับ
เดี๋ยวจะชูพี่บอมอีกอ่ะ
ตื่นแต่เช้ามาเอาบุญนำกัน ต้องเป็นสูตรมันบ่นี่ <laughs>
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ แต่ว่าแซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอนครับแซ่บแน่นอนแซ่บ
มันก็หน้าตาผู้ตำเลยครับผมเอ้
แม่ครับแซ่บอีหลีรับรองรับรองรับรอง
ย เนี่ยเอ้ยครับมา
เลิศ
รุดาชิมเลย
เดี๋ยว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 ไม่ใส่ข้าวปุ้นหรอ
โอ้ซิมซิมซิม
อันนี้ตำธรรมดาไปกินก่อน
ตำธรรมดา เป็นจังหันก่อนครับ ครับผมเอาซิมซิมโชว์กล้องไหมครับ
ได้นะคะแม่หยิบได้เลยคร
ซิมั
บ
ซิมโชว์กล้องเลยแบบนี้นะ
นี่ครับ
นี่แคบหมูแคบหมู
หยิบได้เลยครับแม่มันไม่มีที่คีบมา
คนละสองอันนะครับแม่ ครับได้สองอัน คนละสองชิ้น
เริ่มแล้วครับมีลูกค้ามี
ขอบคุณครับ
คนมาอุดหนุนแล้วมื้อนี้ นี่โชว์ บี้เดี๋ยวตักใส่กล่องให้พี่เดี๋ยวพี่ถือให้เพิ่น
ได้ทอดได้ส้มตำผมก็
อื้อหือสีก้อน
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
ส้มตำแต่เช้า
ปังๆนะคะ ฉันว่าเราใส่ถุงเงินไม่สะดวกแล้ว